สวัสดีครับ ผมนายปวริศ เขียวน้อย สปค หกหก-สอง แผนกปิโตรเคมี เลขประจำตัว หกหกสามหนึ่งสองสี่สองหนึ่งศูนย์แปด นะครับ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการตั้งค่าหน้ากระดาษสัดส่วนต่างๆ ของการทำรายงานนะครับ อย่างแรกนะครับ เรามาที่ Layout ก่อนเลยนะครับ กดไปที่ Size More Paper Size นะครับ แล้วเราก็จะมาตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ โดยด้านบนกับด้านซ้ายเนี่ยเราจะตั้งไว้ สามจุดแปดหนึ่ง เซนติเมตรนะครับเซนติเมตร ส่วนด้านล่างกับด้านขวาเนี่ย เราจะเป็น สองจุดห้าสี่ เซนติเมตรนะครับ กดโอเคไปเลยครับ อ่า จากนั้นเราก็ได้หน้ากระดาษของรายงานมาแล้วครับ อืม แล้วถ้าสมมุติเราอยากแบบกดแท็บให้มันเว้นทีละหนึ่งเซนครับ เราก็มากดตรงเลขหนึ่งเนี่ยครับ กดนะครับมันตรงตัวเลขนะครับ มันจะเว้นช่องละหนึ่งเซนให้นะครับ อืม สมมติถ้าเรามีข้อความมานะครับ แล้วเรากดแท็บมันก็จะเว้นทีละหนึ่งเซนให้เรานะครับ อืม จากนั้นนะครับ ให้เรามาตรงเนี่ย Home แล้วก็กดตรงนี้นะครับ อ่า มันจะทำให้เรารู้ครับว่าเรากด Space Bar กี่รอบนะครับ มันจะขึ้นจุดๆให้เรานะครับ นะครับ แล้วถ้าจะทำให้ด้านหลังมันเท่ากันนะครับ เรากด Ctrl A คือมากดตรงนี้นะครับ ด้านหลังมันก็จะเท่ากันหมดเลยนะ อืม จะเห็นว่าด้านหลังเท่ากันหมดเลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่กรอบรูปนะครับ ถ้าสมมุติเราแบบรายงานเราต้องใส่รูป เราก็ดึงรูป ดึงรูปเข้ามานะครับ อืม ได้รูปแล้ว การย่อรูปแบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็มาที่ Picture Format นะครับ เรากดไปที่ Picture Border นะครับ ใส่กรอบ ทีนี้เราก็จะได้กรอบของรูปมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาใส่เลขหน้ากระดาษนะครับ ให้เรากดไปที่ Insert นะครับ แล้วก็ Page Number กดไปที่ Top Page นะครับ จากนั้นเลือกไปอันที่สามนะครับเราต้องการให้มันอยู่ทางด้านขวาบนนะทีนี้เราก็จะได้รูปมาแล้วนะครับ ใช่ เราจะได้เลขหน้ากระดาษมาแล้วนะครับ ถ้าสมมติ เราเว้น นี่ครับ มันก็จะขึ้นเลขแต่ละหน้าให้เรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ